สวัสดีทุกคนมาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน คนที่ไม่ได้ติดต่อหรือคนที่เงียบหายกันไปแล้วก็ได้นะคะ ไม่ว่าสถานะใดสถานะหนึ่งก็ได้นะว่า เออถ้าเกิดเราได้เจอกับเขาเนี่ยเขาอยากจะพูดหรืออยากจะบอกอะไรกับเขากับเราเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะอันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะ มาเจอกับกองที่หนึ่งนะจ๊ะใครที่เลือกกองที่หนึ่งบ้างคะอืมตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะจ๊ะว่า หากเรากับเขาได้เจอกันอีกสักครั้งเนี่ย เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับเราเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวดังนั้นอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะมาดูกันดีกว่า เขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีๆให้กับเราอยู่นะเออ โอ้ยเขาก็รู้สึกชอบรู้สึกรักเรานะคะแต่ความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยไม่ได้อะ มันเป็นทางเลือกที่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะเลือกหรอกไม่รู้ว่าคุณกับเขาอะเอ่อเงียบหายกันไปจากกันไปด้วยสถานะหรือสาเหตุอะไรเขาจะบอกเลยว่าเขาก็เจ็บปวดนะ เขาก็เสียใจกับสิ่งที่มันเป็น กับสิ่งที่มันต้องเลือกกับสิ่งที่ อ่าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแต่บอกเลยว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณมีความรู้สึกรักคุณอยู่ในใจมีความเป็นห่วงเป็นใย อยากจะให้คุณได้เจอกับเรื่องราวที่ดีๆนะคะแม้ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มีเขาอยู่ข้างๆแล้วก็ตาม เอ่ออยากให้คุณอะได้เจอสิ่งใหม่ๆในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของความรักใหม่ก็ได้หรือความฝันความหวัง อะไรที่คุณหวังอะไรที่คุณฝันเขาอยากให้คุณได้เต็มที่กับมันได้ทำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรให้ใส่ใจให้ดูแลให้แบบว่าเต็มที่กับสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะเออแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าวันนี้เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หวังว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะแต่ลึกๆแล้วเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จริงเขาก็รู้แหละว่าคุณอ่ะก็รู้ว่าเขารู้สึกยังไงคุณก็รู้อยู่ว่าเขาก็มีความรักมีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องโกหกไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า เออไม่ใช่เรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องจริง แต่นะวันนี้มันเหมือนจะไม่สามารถที่จะเป็นเรื่องราวเหล่านั้นได้แล้ว เขาก็เจ็บปวดใจไม่แพ้กันนะคะ อืม แต่ใดๆก็คือแม้ว่าเขาจะไม่ได้เห็นความสำเร็จของคุณ แต่เขาก็หวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านต่างๆ ตามความฝันของตัวเองนะ อารมณ์ไพ่ประมาณนี้นะคะเออก็ดูอบอุ่นเนาะ แล้วมาดูซิว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสได้มาเจอกันไหมในสามเดือนนอกจากวันนี้ เป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เออ แบบว่าได้เจอกันไหมได้ติดต่อกันหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้นะ ขอห้าใบค่ะ คุณกับเขาคนนั้น The Moon ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ค่อยแน่นอนเนาะ ในใจก็อาจจะมีหวั่นๆ แต่ฉันว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เจออะเธอ เออ เอาบอกเลยแม้ว่าบางคนจะห่างกันไปหรือเงียบหายกันไปนาน แต่เมื่อถึงเวลา จักรวาลได้จัดสรรมาแล้วว่าในสามเดือนนี้คุณมีโอกาสได้เจอกับเขานะคะ มีการได้ reunion อะไรกันบางอย่าง อาจจะเป็นแบบว่าเรื่องของการงาน เรื่องของแบบพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งทำให้เรากับเขาได้มาเจอกัน มันมีความเป็นห่วงเป็นใย มีความอยากจะใกล้ชิดบางอย่างเกิดขึ้น เออ บอกเลยว่าไทม์ไลน์ระหว่างคุณกับเขายังไม่ได้จบลงนะคะ หนึ่งอาจจะบางคนอาจจะมาได้เจอกันแบบตัวเป็นๆนะ เออ บอกเลย หรือบางคนก็อาจจะมีการติดต่อมีการพูดคุย อืม แต่ยังไงไทม์ไลน์ของระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ยังไม่หมด บางคนอาจจะมากกว่าสามเดือนได้ แต่ยังไงก็ต้องได้ติดต่อได้พูดคุย มันจะมีโอกาสบางอย่าง มีจังหวะบางอย่างที่จะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ บอกเลย ยังไงก็ยังไม่ได้ห่างหายหรือเงียบหายกันไปเต็มที่เด็ดขาดนะ ยังมีโอกาสได้เจอได้พูดได้คุยได้สานความสัมพันธ์กันอยู่ แต่ในที่นี้มันเป็นการสานความสัมพันธ์บอกออกแนวเชิงพี่น้องอะเชิงคนที่แบบเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ไม่ได้ออกแนวเชิงชู้สาวหรือว่าได้คบหานะคะ อืม อารมณ์ไพ่ประมาณนี้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราก็ได้ อะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้นะคะ ยังไงถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เชา เอาละค่ะ มาถึงกองที่สอง ใครที่เลือกกองนี้บ้างคะ เออ มาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราได้เจอกันอีกสักครั้งหนึ่ง เขาอยากจะพูดหรืออยากจะบอกอะไรกับเรา คนที่ห่างไกล คนที่เงียบหาย คนที่เลิกลากันไปแล้วเนาะ อืม เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ยังไงทุกคนดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ ดูได้ทุกเพศ แล้วก็มาดามหยิบไพ่ถูกกองใช่ไหมทุกคน <laughs> กลัวสลับกันกองสองกับกองสามมันไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับคนกองนี้ ว่าเขาคนนั้นอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้ค่ะ อืม เมื่อเราได้เจอกันอีกสักครั้ง เรารู้สึกว่าเขายังมีการแอบส่องแอบมองหรืออยากรู้ข่าวคราวของคุณอยู่นะ ถ้าเกิดบางคนที่ส่องได้มองได้เขาก็จะทำนะคะ เออ แต่ถ้าเกิดส่องไม่ได้มองไม่ได้โดนบล็อกโดนอะไรหมดแล้วเขาก็ยังมีการคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะ ลึกๆแล้วว่ายังเป็นห่วงเป็นใยนะคะเนี่ย อืม เขาอยากจะบอกเลยนะคะว่าเขาเสียใจค่ะ เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียใจกับเรื่องราวที่เขาเคยทำ เรื่องราวที่ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณร้องไห้ เออ ทำให้คุณแบบว่า รู้สึกไม่ดี ในความสัมพันธ์ หรือว่าในพฤติกรรมที่เขาทำ เขาบอกเลยว่าเขาเสียใจ และเขาอยากจะโอบกอดคุณแทนคำเสียใจเหล่านั้น และเขาคิดอยู่เสมอว่าคุณ คุณเป็นคนที่ดีอ่ะ เป็นคนที่แบบ เป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้หญิงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดูแล take care เขาอะไรอย่างเงี้ยได้ดี เขาก็นึกถึงคุณอยู่ตลอดนะ บอกเลยนะ เรื่อยๆ ไม่มากไม่บ่อยแต่ไม่หาย เออ แต่เขารู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างเรามันคงยากที่จะกลับมาได้พูดได้คุยหรือได้โคจรกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็หวังว่าคุณจะมีความสุขกับชีวิต เออ บางคนอาจจะหวังเรื่องของหน้าที่การงานให้ของคุณอ่ะ เออ ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรดูแลตัวเองได้ หน้าที่การงานดี มีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนถ้าเกิดเรียนอยู่ก็อยากให้คุณได้เรียนจบไวๆ ตามความฝันของตัวเอง บางคนก็อยากเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนาะ เหมือนเขาก็จะหวังว่าเออให้คุณอ่ะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอารมณ์ประมาณเนี้ย เออ ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็อยากได้ตำแหน่งดีๆ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเงินเดือนเยอะขึ้นอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ เหมือนค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกผิดอ่ะ เออ ถ้าอยู่ใน ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกผิดในหลายๆด้าน แล้วก็เหมือนอยากจะไถ่โทษสำหรับบางคนนะคะ ว่า เออ อยากจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื้อของให้ หรือบางคนอาจจะให้เงินให้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อไถ่โทษกับสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดกับคุณไป นี่สำหรับบางคนนะ อืม แต่เขารู้แหละว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้แล้ว ไม่ว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณก็คงจะพูดไม่ได้นะช่วงนี้ อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ แต่ใดๆก็คือมันมีความรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกหวังดีต่อคุณนะว่า เออ ขอให้คุณได้เจอเรื่องราวดีๆในชีวิต ไม่ว่าคุณจะมีความฝัน มีความหวังในเรื่องอะไร ขอให้มันประสบความสำเร็จ ขอให้คุณได้ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ อารมณ์ประมาณนี้ได้นะ อืม ก็ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้มีไพ่ร้ายๆแบบเฮ้ยยังโกรธยังเกลียดกันอยู่นะจ๊ะ แต่ว่ามีความรู้สึกผิดค่อนข้างเยอะ แล้วมาดูซิว่าในสามเดือนนะจากวันนี้เนี่ย คนกองนี้กับเขาคนนั้นจะมีโอกาสได้ติดต่อหรือว่าได้พบเจอกันไหม ได้พูดคุยกันหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ขอห้าใบค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อืม Queen ไม้เมื่อกี้มี King ไม้ตอนนี้ Queen ไม้มาเลยจ้าเออ The World แปดถ้วย เก้าดาบในถ้วย เรามองว่าแม้ว่าจะห่างไกลกันขนาดไหน แต่มีโอกาสที่จะติดต่อกันในโลกสื่อออนไลน์เยอะนะ บางคนอาจจะอยู่ห่างคนละประเทศได้ บางคนมาถามถึงคนเอ่อต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้เหมือนกันต่างศาสนาได้ แต่เรามองว่ามีโอกาสที่จะได้ติดต่อกันในสื่อโซเชียลนะคะ อย่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าปลดบล็อกก็ปลดได้เนาะเออไม่งั้นถ้าเกิดบล็อกกันเยอะ บางทีความพยายามอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะจ๊ะสำหรับบางคนนะเธอ แต่เรามองว่ามีโอกาสที่จะได้ติดต่อได้สื่อสารได้พูดคุยกันผ่านสื่อโซเชียลจะเป็นส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดอย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดส่องได้เขาก็ส่องอยู่เรื่อยๆนะคะ บอกเลยนะ เนี่ยก็ยังส่องอยู่ยังดูอยู่ แล้วก็อาจจะด้วยความที่ส่องดูดูดูอ่ะมันอาจจะหาจังหวะเข้าหาคุณ หรือทักทายหาคุณค่อนข้างยาก ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณโพสต์สิ่งที่คุณเป็น มันอาจจะทำให้เขายิ่งรู้สึกผิดก็ได้ มันก็เลยเหมือนแบบว่า เออได้แค่ดูอยู่ห่างๆก็พอใจแล้วอารมณ์ประมาณนี้แต่เรามองว่ามีโมเมนต์ที่จะได้ตีการติดต่อมีการพูดคุยนะคะเขาก็คงไม่ได้ห่างหายไปอะเรารู้สึกว่าวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยแหละ อืมก็อย่างที่บอกเนาะคิดถึงอยู่อยู่เรื่อยๆไม่มากไม่บ่อยแต่ไม่หายนะจ๊ะแต่ถ้าโอกาสที่จะติดต่อกันไหมเรามองว่า ถ้าจะเจอกันตัวเป็นๆค่อนข้างยาก แต่ว่าน่าจะได้เจอจากสื่อโซเชียลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ง่ายกว่าแล้วก็ติดต่อกันทางนั้นง่ายกว่านะคะ ในสามเดือนนี้นะจ๊ะอืมยังไงก็เป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสนะอะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะบางทีอาจจะเป็นตัวเราด้วยต้องเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาทักทายเราได้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่สามนะจ๊ะหยิบไม่ผิดกองใช่ไหมทุกคนเออใช่แหละเอามาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ย ถ้าเราได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้คะเออสำหรับคนที่เงียบหายคนที่ห่างเหินกันไปอะไรอย่างนี้นะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสดูได้ทุกเพศนะจ๊ะมาดูซิว่า ถ้าเราได้เจอกับเขาอีกสักครั้ง เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา อยากจะพูดอะไรกับเรา อืมเขาเขาเหมือนอยากจะบอกว่าเขามีความสุขดีนะคะณตอนนี้เขา happy ดีอ่า เขา happy ดีขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้มีสายโทรเข้านะจ๊ะอ่ามาต่อกันนะคะว่า เขามีอะไรอยากจะบอกกับคนกองนี้นะเขากำลังจะบอกว่าเขา happy กับชีวิตดีนะคะ มีความสุขกับชีวิตดี ไม่มีอะไรขาดเหลือในชีวิต แม้ว่า เอ่อเขาก็ไม่ค่อยอยากจะที่จะมาอยู่ในจุดนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนเขาจะทำใจได้แล้ว มีการปรับตัว แล้วก็มีการเริ่มของการเดินทาง การเดินทางในที่นี้อาจจะหมายถึงปรัชญาบางอย่างก็ได้นะว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ก็ต้องไปที่จุดหมายปลายทางใหม่ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการงาน เรื่องของการเดินทางในชีวิตจริงก็ได้เหมือนกำลังมุ่งมั่นทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้กำลังไต่เต้าหรือกำลังเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วเขาอ่ะกำลังจะบอกคุณว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกเขา happy กับชีวิตดีแล้วเขาก็หวังว่าคุณจะ happy เหมือนกัน แม้ว่าเขาจะนิ่งๆ แม้ว่าเขาจะเงียบๆ แต่อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณนะ ดูอยู่ห่างๆเหมือนกันอย่างหื่นๆอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมาก เขาก็หวังว่าคุณจะได้เจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ อืม ปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี แล้วก็ได้เดินทางไปในเส้นทางของตัวเองอย่างมีความสุข อย่าง happy เขาหวังว่าคุณจะในที่นี้มีความสุขของเขาก็คือมีกินมีใช้ อ่า การงานดี การเงินดี สุขภาพดี นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากให้คุณได้เฉลิมฉลองกับชีวิต อยากให้คุณได้มีรอยยิ้มกับสิ่งที่ดีๆ เหนื่อยก็พัก อารมณ์ประมาณนี้นะ อืม สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ เออ อ่ะ มาดูซิสำหรับคนที่คุณกองนี้นึกถึงว่าในสามเดือนนับจากวันนี้ คุณจะได้พบ ได้เจอ ได้ติดต่อ ได้พูดคุยหรือเปล่านะ เออ อาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคนที่คนกองนี้นึกถึงนะจ๊ะ ขอห้าใบค่ะ อ่า เป็น The Star นะคะ แปดดาบ เอาไม่ใช่แปดดาบ แปดไม้ เด็กดาบ คิงถ้วย แล้วก็ เอ่อ เด็กไม้ เรามองว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกัน ได้พบ ได้พูด ได้คุยนะคะ อาจจะเป็นการเจอแบบปุบปับฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัวได้เหมือนกัน เพราะว่าคนคนนี้ก็ออกแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะทำอะไรก็ตามใจตัวเองเนาะ บางทีเราอาจจะหวังว่าอยากจะไปเจอเขานะ ที่ตรงนี้อาจจะไม่ได้เจอ แต่บางทีเดินเดินอยู่ก็อาจจะได้เจอเขา หรือว่าอยู่ๆเขาก็ทักมา อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุย ได้พบปะ ได้ทักทายกันอยู่นะ ในสามเดือนนี้นะ แม้ว่าในใจสำหรับคนบางคนนี่แบบว่าคงไม่มีทางหรอก คงไม่มีโอกาสหรอก แต่บอกเลยนะคะว่า เอ่อ มีโอกาสอยู่ ได้พูดได้คุยได้ทักทายกันอยู่นะจ๊ะ อืม ฉะนั้นจงมีความหวังเข้าไว้ แล้วก็ในที่นี้หมายถึงตัวเราก็ต้องเปิดโอกาสด้วยเหมือนกัน อาจจะหมายถึงว่าตัวเราก็ต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเกิดอยากจะพูดคุยกับเขานะคะ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดกับผลไพ่นะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนน่ะ ได้เจอเรื่องราวดีๆในชีวิตไวๆนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า